ค่ะ
มาดูเรื่องกทมกันหน่อยนี่อันนี้เป็นเรื่องที่จริง ๆ แล้วเนี่ยหลายคนก็อยากให้เกิดขึ้นนะ แต่แล้วก็ที่ผ่านมาเขาก็มีความพยายามรณรงค์เรื่องพวกนี้กันมานานแล้ว
ค่ะค่ะ
เรื่องแยกขยะ
ค่ะ
แต่ว่า ประเด็นของสมัยนี้นะยุคสมัยนี้นะของผู้ว่าชัชชาติเนี่ย เขาใช้คำ
อืม
นะ ไม่เทรวม
อืมเทรวมคือเทรวมขยะ
เทรวมขยะไง
ทุกชนิดอะเหรอคะ
ใช่คือเมื่อก่อนนี้คนก็จะบ่นว่าแม้เที่ยวติดป้ายเที่ยวออกสปอตโฆษณาให้ชาวบ้านแยกขยะนะชาวบ้านแยกมาเสร็จปุ๊บถึงเวลา
ค่ะ
รถขยะมาเก็บก็โคมเทรวมนะ
เทรวมๆกันไป ค่ะ
มานี้เมื่อวานนี้เขาก็เลยมีการเปิดโครงการนะครับเปิดรณรงค์นโยบายไม่เทรวมนะ
อืม
ที่เมื่อวานนี้นะครับทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็คณะผู้บริหารนะครับ โดยมีผู้บริหารจากสำนักงานเขตพญาไทปทุมวันและหนองแขม รวมถึงภาคเอกชนนะครับก็ เปิดตัวนโยบายไม่เทรวมนะ นำร่องเป็นโครงการนำร่องขอความร่วมมือประชาชนในการแยกขยะเศษอาหารนะครับแล้วกทมก็จะจัดเก็บแบบไม่เทรวมด้วย
ค่ะ
นะครับโดยจะเริ่ม
ค่ะ
ทดลองนะครับในนำร่องใน3เขตประกอบด้วยเขตหนองแขมเขตปทุมวันและเขตพญาไทนะครับโดยนายชัชชาติบอกว่า สถานการณ์ขยะในกรุงเทพมหานครณขณะนี้นะครับมีขยะวันละประมาณ 8,000 ตันต่อวันใน 8,000 ตันนี้นะครับเป็นเศษอาหารเสียครึ่งหนึ่ง เพราะนโยบายไม่เทรวมเนี่ยจึงขอความร่วมมือประชาชนแยกขยะออกเป็น2ประเภทแบบง่ายๆ ได้แก่ขยะเศษอาหารและขยะทั่วไปออกจากกันพร้อมทั้งบรรจุขยะทั้ง2ประเภทในถุงขยะที่แตกต่างกันเพื่อทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้น และการแยกขยะทั้งสองประเภทออกจากกันจะทำให้การ บริหารจัดการขยะเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นส่งขยะไปรีไซเคิลไปทำปุ๋ยหมักหรือส่งขยะไปทำเชื้อเพลิง ได้มากขึ้นลดการฝังกลบขยะที่จะก่อให้เกิดปัญหาอีกมากมายนะครับ
ค่ะ
ข้อกังวลใจประการหนึ่งนะครับผู้ว่าชัชชาติบอกว่าที่ประชาชนบอกว่าประชาชนแยกแต่ขยะก็ไปรวมที่รถขยะอยู่ดี
อืม
กทมจึงได้พัฒนารถขยะแบบใหม่ชื่อว่ารถขยะไม่เทรวมนะครับโดยมีการติดตั้งส่วนเพิ่มเติมในการจัดเก็บขยะเศษอาหารที่รถขยะอัดท้าย2ตันและ5ตัน รวมทั้งเปิดข้างสำหรับจัดเก็บขยะเศษอาหารเท่านั้นคือจะแยกเป็นสัดส่วนในรถนั่นเลย
ค่ะ
คือจะไม่แยกแบบยากๆแล้วนะ
ค่ะ
เบื้องต้นแยกเป็น2แบบก่อน
เป็นขยะเศษอาหารกับขยะทั่วไปนะคะแล้วก็จะนำร่องใน3เขตก่อนนะคะมีพญาไทปทุมวันแล้วก็หนองแขมนะคะแล้วก็เขาก็ขอความร่วมมือว่าให้แยกถุง
นะฮะ ฮะ
ให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะว่าถุงไหนเป็นขยะทั่วไปแล้วก็ถุงไหนเป็นขยะแบบเศษอาหารนะคะเพราะว่าขยะเศษอาหารเนี่ยมันสามารถเอาไปทำปุ๋ยอะไรได้ไปรีไซเคิลได้นะคะและกทมบอกว่ากทมสัญญา
อ่า ครับ อืม
ว่ากทมเนี่ยจะไม่เอาไปเทรวม
ครับ
นะคะแล้วก็จะแยกตามที่ประชาชนเนี่ยเขาให้ความร่วมมือ
แต่ว่ายังไม่ได้ทำพร้อมกันทุกเขตนะ
ค่ะ
ทำแค่3เขตก่อนนะครับ
ค่ะนะคะก็เนี่ยเขาก็ทำเป็นคลิปรณรงค์ขึ้นมานะคะแล้วก็มีการทำเป็นภาพการ์ตูนนะคะให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะเป็นนโยบายของกทมในขณะนี้นโยบายไม่เทรวมนะคะก็จะแยกเป็นขยะสดเศษอาหารกับขยะทั่วไปนะคะขยะแห้งเศษผ้าเศษกระดาษเนี่ยนะคะก็แยกออกมาเป็นอีกหนึ่งถุงนะคะรวมถึงขยะที่ถ้าเป็นไปได้นะคะอยากให้มีการแยกขยะรีไซเคิล
อืม ครับ
นะคะที่เป็นขวด กระป๋องที่มันรีไซเคิลได้เนี่ยถ้าแยกได้อันนี้ก็จะดีมากๆและอันนี้สำคัญที่สุดขยะอันตราย
อืม อืม
ถ่านไฟฉายแบตเตอรี่นะคะ
กระป๋องไอ้สเปรย์ฉีดยุงอะไรพวกนี้
กระป๋องสเปรย์ หรือว่าพวกอะไรที่แบบพวกผ้าแมลงเนี่ยนะคะ
ฮะ
ให้แยกเป็นขยะอันตรายออกมาเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้ไปจัดเก็บได้อย่างปลอดภัยขยะติดเชื้อ นะคะอันนี้ก็ถ้าเป็นไปได้นะคะแล้วก็อยากให้แต่ละบ้านทำกันก็คือไอ้หน้ากากอนามัยอะ
ฮะ
ทิ้งรวมกันในถุงนะคะแล้วก็ ให้เห็นอย่างชัดเจนเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะได้ทราบว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นขยะติดเชื้อหรือขยะชิ้นใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้าโต๊ะเตียงฟูกที่นอนในนี้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นขยะชนิดพิเศษแต่เอาขยะที่เราทิ้งในแต่ละวันก็แยกกันมาระหว่างขยะสดกับขยะทั่วไป
ครับ
นะคะ
ในนี้ก็ช่วยๆกันนะครับ
ค่ะ